อันนี้ก็เป็นขนมหม้อแกงนะคะ ทุกคนน่าทานไหมคะหม้อน่ารักคิคุคิคุ อันนี้ก็เป็นขนมหม้อแกงนะคะ ทุกคนน่าทานไหมคะหม้อน่ารักคิคุคิคุ แดดจ้าเลยจ้าทุกคน แดดจ้าเลยจ้าทุกคน กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจจ้า ฝักบัวก็น่าทานนะคะ ทุกคนมาจ้าผลิตภัณฑ์สวยงามน่ารักคิคุคิคุ ของก็เยอะแยะ เดินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ชาว เฟซบุ๊ก ชาวครีเอเตอร์ของเราก็พาไปเดินด้วยกันนะคะ อันนี้ก็น่าทานนะคะทุกคน ของหวานจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานของหวานชื่นใจเลยจ้า มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อน คุณยายท่านก็ขายเก่งมากแล้วนะคะ ทำเองขายเองค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนไปเดินชมข้างหน้านะคะ เพื่อนอากาศร้อนจ้า มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อน ของหวานจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานของหวานชื่นใจเลยจ้า มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อน ต้นไม้มงคลสวยงามนะคะเพื่อน ของใช้จับจ่อยใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะ ของเพียบเลยไม่รู้จะเอาอะไรดีจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนอากาศร้อนจ้า มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆน่าทานนะคะ ครีมก็จะไม่บรรยายเยอะนะคะ ก็จะให้ภาพ บรรยายให้เพื่อนๆนะคะ เดินตลาดด้วยกันมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เพื่อน ยั่วๆเลยจ้า ของหวานจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานของหวานชื่นใจเลยจ้า บ่ายๆอากาศก็จะร้อนๆนิดๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเดินเร็วนิดๆนะคะ เพื่อนอากาศร้อนจ้า ค่าของกินเยอะแยะเลยจ้า เอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ มาเดินตลาดด้วยกันจ้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ผลิต มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนจ้า เพื่อนน่าทานนะคะ ต้นไม้มงคลสวยงามนะคะเพื่อนๆ ของใช้จับจ่อยใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะ ของเพียบเลยไม่รู้จะเอาอะไรดีจ้ะเพื่อนๆ เพื่อน ยั่วๆเลยจ้า ของหวานจ้าเพื่อนๆ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานของหวานชื่นใจเลยจ้า เพื่อนน่าทานนะคะ คุณยายท่านก็ขายเก่งมากแล้วนะคะ ทำเองขายเองค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนไปเดินชมข้างหน้านะคะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนๆ มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะ ต้นไม้มงคลสวยงามนะคะเพื่อน ของใช้จับจ่อยใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะของเพียบเลยไม่รู้จะเอาอะไรดีจ้ะเพื่อนๆ แยะเลยนะคะต้นไม้ก็มีเราก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรดีจ้าเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ชมไปด้วยกันนะคะ เดินตลาดด้วยกัน ก็จะเดินแบบรวดเร็วนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจจ้า ฝักบัวก็น่าทานนะคะทุกคนมาจ้า คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆในคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิป เดินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ชาว เฟซบุ๊ก ชาวครีเอเตอร์ของเราก็พาไปเดินด้วยกันนะคะ กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจจ้า ฝักบัวก็น่าทานนะคะทุกคนมาจ้า สวัสดีตอนบ่ายๆจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ มาหาของกินกันจ้าทุกคน แยะเลยนะคะต้นไม้ก็มีเราก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรดีจ้าเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ชมไปด้วยกันนะคะ เดินตลาดด้วยกัน ก็จะเดินแบบรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ ครีมก็จะไม่บรรยายเยอะนะคะก็จะให้ภาพ บรรยายให้เพื่อนๆนะคะ เดินตลาดด้วยกันมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อน ยั่วๆเลยจ้า เดินตลาดด้วยกันมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายของกินเยอะแยะเลยจ้า เอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆมาเดินตลาดด้วยกันจ้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ผลิต เดินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ชาว เฟซบุ๊ก ชาวครีเอเตอร์ของเราก็พาไปเดินด้วยกันนะคะ มีทุกอย่างจ้า ของกินทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจจ้า ฝักบัวก็น่าทานนะคะทุกคนมาจ้าเพื่อนน่าทานนะคะ ของกินเยอะแยะเลยจ้า เอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆมาเดินตลาดด้วยกันจ้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ผลิตเดินตลาดด้วยกันมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อน ยั่วๆเลยจ้า กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจจ้า ฝักบัวก็น่าทานนะคะทุกคนมาจ้า ครีมก็จะไม่บรรยายเยอะนะคะก็จะให้ภาพ บรรยายให้เพื่อนๆนะคะ ของกินเยอะแยะเลยจ้า เอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆมาเดินตลาดด้วยกันจ้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ผลิต อันนี้ก็เป็นขนมหม้อแกงนะคะทุกคนน่าทานไหมคะหม้อน่ารักคิคุคิคุ